แนนมีคติในการทำงานแล้วก็ดำรงชีวิตของแนน คือแนนจะทำทุกอย่างให้ดี และเป็นในรูปแบบเวอร์ชันของตัวเองที่เหมาะสมทุกสถานการณ์ มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มี passion ในวิชาชีพนั้นๆ ถามว่าทุกวันนี้ รู้สึกยังไงกับการทำอาชีพเภสัชกร บอกได้คำเดียวคือมีความสุขมากๆ มีความสุขจริงๆค่ะ